เรามาดูดวงของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ราศีเมษนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2567 สำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ คนที่เกิดในราศีเมษช่วงนี้คิดมากเรื่องความรักนะคะ คิดมากเรื่องความรักมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ หนักอกหนักใจ ทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าเนี่ย ระวังในเรื่องของคำพูดของตัวเองนะคะ อารมณ์นะคะ และการตัดสินใจต่างๆ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์และมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ แต่คุณจะสนใจเรื่องการทำงานนะคะ เรื่องการหาเงินมากกว่า ระวังคำพูดของตัวเอง ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดนะคะกำลังรอใครติดต่อกลับมานะคะ รอการติดต่อจากใครบางคน จากคนที่คุณรักนะคะ หรือบางคนกำลังคิดอยากจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อไปฝึกอบรมนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ ช่วงนี้นะคะช้อปปิ้งเก่งรายจ่ายเยอะนะคะ ระวังมีเรื่องให้เสียใจ ใครมีปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับสายตาคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับขาต้องระวัง ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆจะย้อนมาให้คุณปวดหัว หลายๆคนแบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงนี้ ดวงการงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้งานที่มั่นคงนะคะ มั่นคงแล้วก็ดีด้วย มีผู้ใหญ่สนับสนุนและอุปถัมภ์ การงานมีโอกาสขยับขยายไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะคะ ช่วงนี้นะคะ งานขยับขยายไปในทิศทางที่ดี แต่เหมือนยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่ทำงานประจำช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ระวังมีเรื่องขัดแย้งในที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะ ระวังมีเรื่องขัดแย้งในที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้งานอาจจะเยอะนิดนึง แบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ดวงการเงินนะคะ ดวงการเงินในช่วงนี้นะคะ คุณจะขยันเป็นพิเศษในเรื่องของการหารายได้หาเงิน ขยันในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษนะคะ แต่เหมือนยังไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ได้นะคะ ระวังเรื่องรายจ่าย รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายเยอะ รายจ่ายเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆที่จะต้องตามแก้ไขต้องตามจ่ายอยู่เป็นประจำนะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ ดวงความรักของคนโสดในตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยนะคะ อกหักมาก่อน มีเรื่องให้เสียใจมาก่อน ช่วงนี้คุณก็เลยค่อนข้างที่จะคิดมากเรื่องของความรัก คิดมากเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาเจรจาอยู่ในตอนนี้ แต่เหมือนคุณก็ยัง ยังไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควรสนใจเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงินมากกว่านะคะ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ นะคะ คุณสนใจเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงิน ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรัก คิดมากไม่สบายใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ระวังปัญหานะคะ การหึงหวงและบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ และเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ 8 4 8 ขอให้คุณโชคดีสำหรับคนที่เกิดราศีเมษค่ะ